กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ก็อากาศร้อนเช่นเคย แล้วก็ไมค์ยังเสียงแตกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลง YouTube นานนะ ก็คิดถึงท่านผู้ชมกันเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำนะ เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาจากงานนอกนะครับ ไปงานนอกมาก็หลายวันอยู่ นะครับ แล้วก็เอางานนอกมาทำในบ้านด้วย วันนี้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบคันนี้ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงคลิปนะ อันนี้จะเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับ เนื่องจากว่าพอดี ผมมีลูกสูบอยู่ 3 ลูกนะครับ ก็จะเป็นของ VR 2JK เห็นไหม แล้วก็ของ TZR นะครับ ของ TZR จะมี 2 ลูก ทีนี้ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่เว้ย ซึ่งผมเนี่ยไปเจอข้อแตกต่างของ TZ มานะครับ อย่าคิดว่า TZ ไม่มีข้อแตกต่างกันนะ มันมีนะ TZR นี่แหละ เพียงแต่ว่ามันต่างที่ปีไว้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นลูกไซส์300นะครับ เอาสลักออกไม่ได้เพราะไม่ใช่ของมัน อันนี้เป็นลูก TZ ไซส์362มิลนะครับ ซึ่งลูกเนี่ยก็เอามาขายนี่แหละ นะ พอดีมันไปอยู่หลังร้านนานเป็น10ปีนะครับ เป็น10ปีเลย ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน ตัวเนี้ยเป็นไซส์300ไป TZ ไซส์300แล้วเจ้านี่คืองานปีใหม่ ตัวนี้เป็นงานปีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานปีใหม่ไซส์150ช่วงประมาณปี256 6เท่าไหร่ไม่รู้ อยู่ประมาณ63ถึง65ประมาณเนี้ยงานตัวนี้นะ แล้วนี่ลูก VR ลูก VR บริษัทเดียวกัน ซึ่งเป็นของ Yamaha นะครับ เป็นของ Yamaha ประเทศไทยเรานี่แหละ เป็นงานปีใหม่เช่นกัน ก็ประมาณปี2563ถึง65ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ได้ดูปีมันลาง นะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นปีใหม่ ตัวนี้ก็ปีใหม่ แต่ลูกไซส์300เนี่ย ปีเก่า อันนี้คือกล่องของมันเนี่ย กล่องของมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับ มันจะเขียนตรงไหนวะ นี่ Japan นะครับ Made in Japan ซึ่งเป็นลูกเก่าของญี่ปุ่นเลยนะครับ เกรดเทียบแท้มากๆ ผมบอกเลยมันเทียบแท้มากๆ ท่านผู้ชมดูเนื้อมันดิ เห็นป่ะ มันยังมีพวกลายคราบน้ำมันเห็นไหม นะครับ แล้วดูงานปีใหม่ เห็นไหม สีก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เนื้อลูกสูบค่อนข้างจะแตกต่างกันนะ อ่ะนะครับ ทีนี้ ทำไมต้องมาทำเป็นคลิปใช่ป่ะ ทำไมต้องมาทำคลิปใช่ไหม มันมีอยู่2กรณีที่ผมมาทำคลิปน่าจะ2นะ อันหนึ่งกูมาขายของ กับอ่ะ2มาเปรียบเทียบระหว่างลูกปีใหม่กับปีเก่านะครับ ให้ดูว่าความแตกต่างมันคืออะไร บางคนมันอาจจะคิดว่าเอ้ยแม่งไม่แตกต่างกันหรอกปีใหม่กับปีเก่าแค่อาจจะว่าเนื้อวัสดุงานไม่เหมือนกัน ไม่ใช่แตกต่างแค่เนื้องานอย่างเดียวนะท่านผู้ชม มันแตกต่างกันที่รายละเอียดด้วยนะ นะครับรายละเอียดที่พลาดไม่ได้เลย ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นลูกที่10ปีบวกนะครับ อยู่หลังร้านมานานมากๆ ดีปวกไปแทะแดด ทีเนี้ยมันมีอยู่ 3 ลูก TZ กับ TZ แล้วก็ VR ซึ่ง VR เนี่ย เดี๋ยวจะแจงที่หลังนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ TZ ที่เป็นของปีใหม่กันก่อนนะ อันนี้ปีชนปีนะครับ ปีที่ไม่หนีกัน อย่างที่ท่านผู้ชมรู้ครับว่า VR TZ สามารถใส่กันได้ แล้วก็ความงมงายที่บอกว่าแม่งเหมือนกัน VR TZ ไม่เหมือนนะ แต่ความงมงายนั้นน่ะมันกำลังจะเป็นจริงเว้ยท่านผู้ชม ที่บอกว่าเหมือนกันใช่ปะสิ่งที่เหมือนกันอ่ะ บางคนถ้าเพิ่งจะเล่นก็อาจจะไม่รู้แต่ว่าถ้าใครที่เล่นมานานแล้ว หรือว่าเป็น FC ผมก็น่าจะรู้ว่าความแตกต่างของ TZR กับ VR ของลูกสูบอะแม่งต่างกันตรงไหน ใครตอบได้บ้าง โอเค คนที่ตอบได้ก็ตบมือให้ตัวเองนะครับ คนที่ตอบไม่ได้ไม่เป็นไร TZR กับ VR ข้อแตกต่างอะ มันมีอยู่2อย่าง2หรือ3อย่าง3อย่างด้วยซ้ำมั้ง อันหนึ่ง สลักตรงนี้ เนี่ยร่องสลักตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะ ของ VR เนี่ยจะยาวกว่า ของ VR จะยาวกว่า ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถเอาลูกปืนปลายก้าน VR ใส่กับ TZ ได้เพราะ TZ สั้นกว่า ดูด้วยตาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าความแตกต่างอยู่ตรงนี้ อันหนึ่งแล้วนะสอง หัวลูกสูบ คลิปนี้น่าจะให้เป็นกล้องหน้าหมดเลยนะครับ น่าจะเห็นกันชัดขึ้นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ จะทำไงให้เห็นกันดีวะ หัวลูกสูบตามความจริงแล้วเนี่ย TZR จะมีความนูนมากกว่า VR นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อย่างสุดท้าย อย่างที่3อย่างที่2ก็คือหัวนูนกว่านะ อย่างที่3 TZR แหวนสูงกว่าครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะ เห็นร่องแหวนนะ นะครับ อันนี้นี่ TZR นะนี่ VR TZR เนี่ย หัวจะนูนกว่า และร่องแหวนจะสูงกว่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อ่ะ เห็นไหม สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ น่าจะคงไม่ถึงมิลหรอกมั้ง แต่ก็จัดว่าสูงกว่า แล้วหัวจะมีความนูนกว่า ซึ่งตอนที่ผมเห็นตอนเนี้ยก็คือว่ามันเป็นงานปีใหม่เว้ย มันเป็นงานปีใหม่ ซึ่งมันจะเริ่มพบความงมงายที่บอกว่ามันเหมือนกัน กำลังจะเป็นจริงนั่นคือหัวลูกท่านผู้ชม หัวลูกสูบ TZR นะครับ งานปีใหม่ๆ แล้วก็เป็นบางยี่ห้อ มันจะแบบ มันจะนูนเท่ากันเลยท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เทียบถึงเรื่องแหวนสูงแหวนต่ำนะ ท่านผู้ชมดูดิ อันนี้คืองานปีใหม่นะครับ งานปีใหม่ซึ่งที่ผมสังเกตเนี่ย หัว TZR ตัวเนี้ย หัวความนูนของมันน่ะแม่งจะเกือบเท่า VR เลยใช้คำว่าเกือบเท่าหรือว่าถ้าสายตาดีเนี่ยผมว่ามันอาจจะเท่ากันเลย ซึ่งมันเป็นงานปีใหม่ ปีใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันพัฒนาไปยังไง งานปีใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาลดต้นทุนหรือเขา พัฒนามายังไงแบบเหมือนว่าให้มันใช้กันได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่อันเนี้ยไอ้สองลูกเนี่ยมาจากบริษัทเดียวกันคือบริษัทยามาฮ่าประเทศไทยนะครับ เนี่ย สิ่งที่มัน แทบจะถูกกลืนไปกับคำพูดที่ว่ามันเหมือนกันก็คือหัวลูกที่มันจะนูนเท่ากัน ที่ผมดูเนี่ยคือมันเท่ากันเนี่ย ผมดูเนี่ยคือแม่งเท่ากันเลย ที่ดูนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าล็อตผลิตที่แม่งผมได้ล็อตนี้มามันเลยเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าใครแบบได้มาแล้วลองวัดดูมันไม่เท่ากันก็อันนั้นผมก็ไม่รู้แต่ที่ผมเจอคือว่ามันเท่ากันชมมาดูนี่อันนี้คือลูก TZ ปีเก่า20 ปีหรือว่า10 ปีแหละมัน10 ปีเนาะ ก็ทางร้านเขาบอกว่า10 ปีอ่ะ10 ปีกว่ากูก็ว่าดูจากสภาพลูกและสภาพกล่องอ่ะมันเป็น10 ปี10 ปีเลยนะ และลูกไซส์300ท่านผู้ชม ไซส์362 มิลอ่ะ62 มิลอ่ะแล้วของ Japan อ่ะท่านผู้ชมดูดิ ข้างในเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากล้องจับเห็นไหมนะ ข้างในเนี่ยมีตัวอักษรเขียนว่า Japan นะครับลูกเนี่ยผมขายนะผมขายอยู่ 1,000 เอาไปเลย 1,000 รวมส่งผมให้เลย นะครับแบ่งกันไปไซส์300ถามว่า ไซส์300แม่งดียังไงมันดีกว่าลูกแกมยังไง ก็คุณไม่ต้องแปลงนะ ไม่ต้องแปลงคือสมมติคุณซื้อลูกแกมมาสมมติคุณซื้อลูกแกมแท้มาเลยเท่าไหร่ผมไม่รู้ ซื้อลูกแกมแท้ทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำอ่ะก็คือคุณต้องไปปาดหัวเว้ยแล้วมันไปตัดตีนเพราะมันยาวกว่าส่วนมากเขาจะตัดตีนกันนะไม่ตัดก็ได้แต่ส่วนมากจะตัดกันแต่ถ้าคุณใช้ลูกเนี้ย ก็อันนั้นจะเทียบเป็นแกมมาไซส์100นะ62แกมมาไซส์100ของเดิมมัน61ใช่ไหมใช่ดินะครับ ก็อันเนี้ยเอาไปใส่โบ๊ะได้เลยใส่ VR ก็แรงใส่ TZ ก็ได้ตรงรุ่นเลยทีนี้เดี๋ยวความแตกต่างของ TZ จะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอันนี้มาลูก TZR นะครับมาเทียบกับ VR ดูท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นป่ะเห็นความแตกต่างอ่ะ เห็นเลยนะ ขอบคุณครับ น่าจะเห็นเลยนะว่าความนูนของหัวเห็นนะ ตัวนี้นูนกว่าซึ่งถ้าเราเทียบกับตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยแม่งนูนเกือบเท่า VR เลยเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเอา TZ เทียบกับ TZ นะครับเราจะเห็นความนูนที่ชัดเจนขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะปีใหม่เนี่ยจะมีข้อแตกต่างอยู่ ก็คือร่องแหวนนะครับร่องแหวนจะสูงกว่า เห็นนะถ้าดูดีๆนะครับร่องแหวนตัวบนเนี่ยจะสูงกว่านิดนึงแต่ว่าไม่เท่า VR ครับ ก็อันนี้ตัวงานเก่าจะต่ำกว่านิดเดียวนิดเดียวถ้าสมมตินะถ้าเทียบกับ VR เนี่ยเราเทียบเป็นมิลหนึ่งใช่ป่ะแต่ถ้าเราเทียบกับงานเก่าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 0.3 มิลอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือไม่ถึงมิลมันจะน้อยกว่าแล้วผู้ชมดูความนูนนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ มันดูเท่ามันจะนูนกว่าด้วยนะมันจะนูนสูงกว่านะครับเห็นไหม บางคนอาจจะมองเท่ากันก็ได้แต่ผมมองมันสูงกว่าสายตากูไม่ดีหรอวะนี่ท่านผู้ชมแล้วร่องตรงนี้นี่ ช่วงร่องแหวนเห็นนะตรงเนี้ย ตัวปีเก่านะครับจะสูงกว่า บางกว่าแต่ของปีใหม่เนี่ยมันจะหนากว่าเห็นไหม เดี๋ยวเติมแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้อากาศร้อน น้ำโซดาท่านผู้ชมไม่ใช่น้ำท่อมไม่ต้องห่วง ทีนี้ อ่ะอีกหนึ่งอย่างแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วไปทำคันนี้แล้วนะครับ เทียบกับ VR เห็นไปแล้วนะว่ามันแตกต่างกันมาก ถ้ากับ VR นะครับหัวจะนูนกว่าเยอะเลยเห็นป่ะ นะ ทีนี้อีกอย่างที่สำคัญที่กำลังถูกเลือนลางไปจากลูกสูบ TZ ปีใหม่นะครับ อีกอย่าง ท่านผู้ชมเห็นรูนี้ป่ะ อันนี้คืออะไร ใครตอบได้คืออะไร อ่ะตอบได้ปรบมือให้ตัวเองใครตอบไม่ได้มาดูกัน เจ้าตัวเนี้ยมันมีหน้าที่ จ่าย ID ให้กับลูกปืนปลายก้าน หรือว่าตัวเลี้ยงลูกปืนปลายก้านนั่นเองนะครับผม ทีนี้ลูกมันตัวไหนวะ ใช่ปะวะ เสื้อมันไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยว อ่ะมาดูกล้องหน้ากันนะครับ ในส่วนของ Tzr ที่ผมบอกว่ามันเอาไว้เลี้ยง ตัวนี้รูหลังนะครับ ในส่วนของรูหลังเนี่ยที่ผมบอกว่าเอาไว้เลี้ยงลูกปืนปลายก้านบน เพื่อให้ ID มันเข้าไปเลี้ยงเนี่ย ตัวใหม่ปีใหม่กับปีเก่าต่างกันยังไง และผลที่ได้คืออะไร นี่ท่านผู้ชมผมจะแจ้งให้ เดี๋ยวจะพยายามให้มันตรงที่สุดแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นป่ะ เห็นช่อง ID ไหมครับ ที่มันปลิ้นออกมาเห็นนะเนี่ยเห็นไหมขอบข้างตรงนี้นะครับ ตรงรูเนี่ย มันเห็นครึ่งหนึ่งถูกป่ะ ไม่ถึงครึ่งด้วย เนี่ย อย่างละนิดอย่างละหน่อยเอง เห็นนะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับ คือ ถ้าไอ้รูไอ้สองรูเนี่ย รูเลี้ยงลูกปืนปลายก้านเนี่ย มันผมสังเกตมาเยอะแล้วว่ายิ่งปียิ่งใหม่แม่งยิ่งชิดกัน ยิ่งเข้ามาชิดเข้ามาชิด มันบางคนอ่ะ จะบอกว่ามันเอาไว้เป็นรูอะไรวะ รูกัก auto lube นะครับรูกัก lube เพื่อเลี้ยงร่องแหวนตรงนี้ หรือไม่ก็ไว้เลี้ยงลูกสูบแต่ความจริงหลักๆ หัวใจหลักของมันแล้วอ่ะคือมันเอาไว้เลี้ยงลูกปืนปลายก้าน นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูว่างานเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงกับร่องแหวนเห็นป่ะมันไม่ได้ไว้เลี้ยงร่องแหวนเลยนะ เพียงแต่ว่าของใหม่เนี่ยของปีใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไว้เลี้ยงร่องแหวนด้วย นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือน ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ปีเก่าเห็นไหมปีเก่าจะมีความห่างที่ห่างมากๆเราจะไม่พูดถึงขนาดของลูกที่มันใหญ่โตนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมความห่างมันห่างกันเยอะเลย นะครับ พออันเนี้ยผมยัดเข้าไปให้ดูไม่ได้ พอมันห่างกันอะนึกออกป่ะพอมันห่างไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะกินพอสเข้ามากขึ้นนะครับ เนี่ย มันจะกินพอสมากขึ้นทำให้ ID อ่ะ มันจ่ายเข้าไปเยอะกว่า ไปเลี้ยงลูกปืนปลายก้านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ก็คือตัวนี้งานมันเก่ามันเก่ามากๆเลย ตัวนี้ลูกนี้1,000รวมส่งเอาไปเลย ใครสนใจมีลูกเดียว นะครับเนี่ยพวกส่วนของพวกงานปีใหม่ๆเนี่ยมันเข้าแค่ครึ่งเดียวเงี้ยไม่ถึงครึ่งเลย กินแค่ปลายๆแค่นี้นะครับแต่ส่วน ของลูกปีเก่าเนี่ยแม่งกินเป็นครึ่งเลย ก็คือจะจ่าย ID เข้าไปในลูกปืนปลายก้านได้มีประสิทธิภาพนะครับก็คือว่ามันจะแช่ได้ดีกว่านั่นเอง แล้วในกรณีที่ถ้าถามว่าเราโมลูกได้ไหมโมได้ครับถ้าจะโมก็โมได้ก็โมให้รูมันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง ถ้าขยันก็ทำถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้อง ก็น้ำหนักแล้วก็เกรดงานก็ค่อนข้างจะต่างกันนะครับเห็นปะ เนี่ยดูรูดิรูอันนี้รูไว้ให้พวกน้ำมันนะครับเข้าไปเลี้ยงสลักก้าน เลี้ยงสลักก้านตัวนี้ไม่ให้มันฝืดถ้ามันฝืดแล้วมันจะล็อกแล้วมันจะเอาไม่ออกนะครับแล้วก็อาจจะติดได้ เนี่ยก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกัน อันนี้ผมให้ดูเรายังไม่ได้ให้ดูเนาะให้ดูแล้วหลักแต่ไม่เห็นกัน อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม Japan นะครับ เห็นป่ะ ตี Japan เลยนะครับแน่นอนว่าลูกนี้เหนียวแน่นอน เดี๋ยวลูก VR พูดถึงลูก VR นิดนึงเดี๋ยวจะปิดคลิปละเดี๋ยวจะไปทำรถละ พูดถึงลูก VR นิดนึงนะครับในส่วนของลูก VR เนี่ยที่มันไม่ให้มาเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดพูดป้าเท่า TZ ในรอบปลายเลยไม่ต้องมี เราสามารถโมได้สามารถโมเจาะได้นะครับ เจาะก็ขนาดให้เท่าลูกเนี่ย ถ้าใครมีลูกเก่าๆก็ลองวัดดูลองเทียบดูได้เลยระหว่างลูกเก่าๆกับลูกปีใหม่ๆอ่ะแม่งเหมือนกันเปล่าแม่งไม่เหมือนกันผมบอกเลย นะครับอ่ะก็ประมาณนั้นใครอยากให้ลูกปืนปลายก้านมันใช้ได้ยาวๆก็ของ VR ก็เจาะรูซะหน่อย แบบไหนก็ได้เจาะสี่เหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมวงกลมเจาะได้หมดแหละ อ่ะโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ผมมาขายของแล้วก็ มาบอกถึงความแตกต่างระหว่างปีเก่ากับปีใหม่นะครับใครชอบแบบไหนก็เลือกใช้กันเอาเลยโอเคคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ